สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้อยู่กันในบ้านสวนปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ มังคุด ซึ่งมังคุดชุดนี้ก็มีอายุก็ สิบกว่าปีแล้วครับปีที่สิบห้า นะครับปลูกร่วมยางเอาไว้นะครับ พอเอายางออกนะครับ ก็ มังคุดเนี่ยครับต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวพามาดูนะครับว่ามังคุดปีนี้นะครับ ออกหลายรุ่น แล้วก็พิเศษนะครับ คือหลังจากที่เรายางพาราลงนะครับ กิ่งนะครับ กิ่งมังคุดเนี่ยนะครับ บางกิ่งนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ ลักษณะของกิ่งที่หัก นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะนะครับเนี่ยกิ่งที่หักจาก ไม้ยางตีนะครับ หรือรถแมคโครนะครับ ฟาดนะครับ แล้วก็ไม่หักขาดนะครับ ก็หักไปก็ยังติดอ่ะ นี่นะครับยังมีอยู่ พอกิ่งที่หักนะครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นะครับ ออกดอกนะครับ ออกดอกเต็มเลย นะครับ กิ่งที่หักเนี่ยมีดอกนะครับ ดูนะครับ กิ่งนี้นะครับ กิ่งที่ดีก็จะออกเป็นยอด นะครับ กิ่งนี้ก็เพิ่งออกดอกนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ มังคุดปีนี้ นะครับ ต้นนี้ก็มีนะครับ ตั้งแต่ นี่เลยนะครับ ลูกที่ใหญ่แล้วนะครับ ดอกเพิ่งบาน จนไปถึงดอกเพิ่งออกนะครับ สามดอก ครับ ก็คือมังคุดปีนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหลายรุ่น นะครับ หลายรุ่นมาก เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าการออกลูก จากกิ่งที่ หัก นะครับ ค่อนข้างที่จะมีเยอะ บางต้นก็มีแต่ยอดนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ฝั่งนี้ก็จะเป็น มังคุดทั้งหมด ครับ มังคุดต้นนี้เป็นมังคุดใบสีทอง นะครับ ดูนะครับใบ นี่ก็คือเกิดจากช่วงที่ออกยอดนะครับ ยอดกำลังจะออกนะครับ แล้วก็ ช่วงกลางวันเนี่ยครับ แดดร้อนอุณหภูมิ สามสิบกว่าแตะไปสี่สิบ แล้วบาง วันนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ มีฝนลงมาครับยอดที่ออกมาเนี่ยครับที่ลักษณะอย่างนี้หมดเลยนะครับ ยิ่งช่วงนี้ก็ยังมีนะครับ ก็คืออากาศร้อนร้อนจัดมากนะครับ แล้วก็สลับกับฝน ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ยอดที่ออกมาในช่วงนี้ นะครับ ก็จะเริ่มมีปัญหาบ้าง นี่นะครับ ที่ผมบอกก็คือนะครับ นี่กิ่งนี้นะครับ โดนนะครับ กิ่งไม้ยาง แตกนะครับ แตกเป็น นี่เลยนะครับ แต่เขานะครับ ก็นี่เลยนะครับ มีทั้งลูกใหญ่มีทั้งลูกเล็กนะครับ แต่จะให้ดูบางกิ่งนะครับ บางกิ่งเนี่ย นี่ฝั่งนี้นะครับ แดดนะครับ กิ่งนี้นะครับ กิ่งดีสมบูรณ์นะครับ ไม่มีลูกสักลูกหนึ่ง นะครับ นี่กิ่งนี้นะครับ ไม่มีหักไม่มีอะไรนะครับกิ่งนี้ นะครับ ปลายใบสมบูรณ์แต่ไม่มีลูกนะครับ ไปเจอบางกิ่งนะครับ ที่ผมบอกก็คือ นี่ครับกิ่งนี้ ทั้งลูกทั้งดอก นะครับ กิ่งนี้ก็หักอยู่ฝั่งนี้ ครับ นี่ ก็มีบางส่วนนะครับ ซึ่ง เกิดจาก อะไรก็หาคำตอบไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกนะครับ เนี่ยกิ่งพวกนี้นะครับ คือเกิดจากช่วงที่เอาไม้ยางลงแล้วก็ ไม้ไปฟาดนะครับ ไม้ไปฟาด แล้วก็กิ่งมันแตกกิ่งมันห้อยลงมานะครับ นะครับ พอกิ่งก็จะค่อนข้างที่จะมีลูกนะครับ ต้นนี้ การติดลูกนะครับ หลายรุ่นมากนะครับ ข้างบนหนวดลูกใหญ่แล้วครับ ตัวนี้ติดลูกแอบเยอะๆอยู่ มังคุดอายุเยอะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูกิ่งนี้ ครับ โอ้นะครับ อ่า ไม่กล้าดึงมากนะครับ เพราะว่ากิ่งนี้นะครับ ดูเนี่ยเขาหักอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเรามาสำรวจกิ่งของเขานะครับ กิ่งนั้นหักคือยอดของกิ่งนี้นะครับ นี่นะครับลูก นะครับ ดูหนูกิ่งหักอยู่ข้างบนใช่ไหมครับด้านบนหน่อย หักแต่ไม่ได้ขาดนะครับ แต่ดูลูกนะครับ ติด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดลูกนะครับ นี่กิ่งเล็กๆ แต่กิ่งอื่นนะครับ บางกิ่งนะครับที่ โดนแดดดีนะครับ ก็ไม่ค่อยที่จะมีลูกเท่าไหร่ นี่ครับ ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ของตัวเขาเอง เขาคิดว่ากิ่งเขานะครับ เดี๋ยวปีนี้หรือปีหน้าก็จะ อาจจะหักหรือขาดไปนะครับ เขาก็เลยต้อง จำเป็นจะต้องอ่านี่กิ่งนี้เหมือนกันนะครับ แตกอยู่ด้านบนนะครับ แต่ดูลูกนะครับ ลูก ติดลูกเยอะมากเลยนะครับ กิ่งนี้นะครับ ไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ เพิ่งมีดอกอยู่แค่สองสามดอกเอง หลายกิ่งมากนะครับที่ว่าเจอ นะครับก็ รอบที่แล้วนะครับท่านเกษตรอำเภอสะเดาเข้ามาก็แซวกันนะครับว่าเดี๋ยวปีต่อไปเราต้อง นะครับทำให้กิ่งมันหัก <laughs> ทำให้กิ่งมันหักเยอะๆนะครับเดี๋ยวมันจะติดลูกนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีส่วนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกิ่งนี้กิ่งหนึ่ง นะครับโดยกิ่งนี้ไม่มีหักไม่มีปรินะครับ กิ่งสมบูรณ์ก็ไม่ค่อยที่จะ อ่ากิ่งนี้ก็ไม่ค่อยที่จะมีลูกนะครับอยู่โดนแดดดีนะครับโดนแดดดี แต่กิ่งหนึ่งนะครับผมสังเกตเมื่อกี้ขนาดอยู่ในที่ทึบนะครับอยู่ในที่ทึบอยู่ฝั่งตะวันตก อ่าให้ดูสังเกตของกิ่ง นี่นะครับกิ่งนี้ กิ่งนี้ดูข้างบนเนี่ยก็คือกิ่ง กิ่งเขาหักนะครับเขาแตกเหมือนกัน แต่ทุกท่านดูลูกนะครับ ออกมาสามติดสองออกมาสามติดสองออกมาสามติดสองนะครับ ออกมา สี่ติดสี่ อันนี้ออกมาสามติดสามนะครับนี่ลูกค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับกิ่งนี้ ห้อยลงมาจากข้างบนนะครับแล้วก็มาพาดไว้กับกิ่งพวกล่างๆขนาดกิ่งยังอยู่ฝั่งตะวันตกซึ่งโดนแดดไม่เยอะ ก็เป็นกิ่งของตัว ตัวนั้นครับที่โค้งอยู่ นี่นะครับกิ่ง มาดูตัวนี้ นะครับกิ่งที่แตกโค้งตัวนั้นอยู่นะครับ นะครับ นั่นนะครับกิ่งที่แตกโค้งด้านบนนั้นอยู่นะครับ ติดลูกเยอะมาก นะครับติดลูกเยอะมาก แล้วก็นะครับก็คืออย่างที่แชร์กันไว้นะครับว่า อ่าต่อไปนะครับเราก็ต้องมา หักนะครับให้มัน แตกๆเอาไว้แล้วก็ค่อยให้มันติดลูกนะครับ หลายกิ่งนะครับที่จากการเดินสำรวจนะครับ ลักษณะที่ให้ดูก็คือนะครับ นี่เลย กิ่งแตกลงมานะครับกิ่งกิ่งนี้นะครับนี่ กิ่งนี้แตกนะครับแตกลงมานะครับส่วนที่เราได้ก็คือ นี่เลยลูก ติดลูกติดดอกเยอะมาก นะครับ ก็เป็นอีก ปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ครับ ปัจจัยที่ทำให้มังคุดเนี่ยติดลูก ติดลูกเยอะนะครับออกลูกดีนะครับก็คือกิ่งที่มันหัก ซึ่งผมก็ไม่มีข้อมูลด้านนี้นะครับว่าเขาหัก แล้วมันมาเกิดลูกได้ยังไงนะครับจากความคิดผมคืออาจจะ เขาคิดว่ากิ่งเขา จะทิ้งจะร่วงหรือจะตายเขาเลยออกลูกนะครับเพื่อที่จะทำการขยาย นะครับขยายพันธุ์ขยายลูกนะครับกิ่งนี้เหมือนกันนะครับดูนะครับ นี่นะครับหักห้อยลงมานะครับ แต่ว่าติดลูกติดดอกนี่ครับลูกติด นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็พามานะครับดู ครับมังคุดนี่นะครับกิ่งที่ห้อยห้อย นะครับกิ่งที่แตกกิ่งที่บิดนะครับ อ่าหลายกิ่งมากนะครับเราพามาดูมังคุดนะครับอีก อย่างหนึ่งครับที่อ่าเกิดจากกิ่งมันโน้มหรือมันหักโดนตีแล้วก็มันแตกนะครับไม่ได้ขาดนะครับยังมีติดอยู่ก็ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะติดลูกดีกว่ากิ่งที่สมบูรณ์อีกนะครับผมโอเคนะครับลืมฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ